โอเค รถมาครับด่วนน้ำมัน เลขที่ 629 จากแหลมฉบังไปทาง เมืองพระครับ เดี๋ยววันนี้มี 641 นะ 641 มาจากมาปะแปะไปทาง นครลำปางและเชียงใหม่ครับ ตอนนี้ 641 พุ่งอยู่ลงประกูด อันต้อมเวเนต 4401 ครับมาต้อม โอเค 629 ไปแล้วนะด่วนน้ำมันสายด่วนน้ำมัน